กลับมาช่วงนี้ครับช่วงสุดท้ายของรายการช่วงเกษตรอินไซต์ครับคุณผู้ชมครับผมจะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องราวดีๆจากหน่วยงานภายใต้สังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่เขาได้สร้างคุณภาพมาตรฐานให้กับผลผลิตของพี่น้องเกษตรกรจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามได้เลยครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมช่วงนี้อยู่กับดิฉันปีใหม่สมสมัยมันวิมลค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ดิฉันมาอยู่ที่สำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติหรือมกอชค่ะทราบมาว่าที่นี่มีนโยบายชัยนาทโมเดลที่น่าสนใจนะคะมีโครงการต่างๆมากมายเลยทีเดียวซึ่งในวันนี้ค่ะเราจะมาเจาะเกี่ยวกับเรื่องของโครงการของฟาร์มโคเนื้อกันบ้างนะคะเป็นโครงการฝึกอบรมการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีสำหรับฟาร์มโคเนื้อการเลี้ยงโคตามหลักมาตรฐานการเกษตร 6400-2555 ค่ะซึ่งจะมีความน่าสนใจมีรายละเอียดอย่างไรนะคะวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านเลขาธิการสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติท่านพิสารพงษาพิษมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะท่าน
ครับ
ก่อนอื่นเลยค่ะอยากให้ท่านช่วยเล่าให้คุณผู้ชมฟังหน่อยค่ะว่าจุดเริ่มต้นของนโยบายชัยนาทโมเดลมีที่มาอย่างไรบ้างคะ
ครับ เริ่มต้นเลยต้องเริ่มมาตั้งแต่นโยบายของ รัฐบาลนะครับที่ท่านนายกรัฐมนตรีแถลงต่อรัฐสภาเมื่อปีที่แล้วนะครับ
ค่ะ
keyword สำคัญก็คือคำว่าตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้นะครับซึ่งเป้าหมายที่สำคัญก็คือต้องการที่จะเพิ่มรายได้ให้เกษตรกรให้มีรายได้ที่สูงขึ้น
อ่า ค่ะ
นะครับโดยใช้2ปัจจัยหลักเข้ามาสนับสนุนก็คือ ใช้เรื่องของตลาดนำการผลิตนะครับผลิตอย่างไรให้ได้ตามความต้องการของตลาดนะครับในขณะเดียวกันก็ใช้นวัตกรรมเทคโนโลยีต่างๆกฎเกณฑ์คุณภาพมาตรฐานเข้ามาเสริมเพื่อให้เกษตรกรสามารถลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตแล้วก็ผลิตได้ตามที่ตลาดต้องการนะครับซึ่งตรงนี้เองท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะครับแล้วก็ท่านรัฐมนตรีช่วยท่านอนุชานาคาศัยนะครับก็นำมาแปลงเป็นนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ค่ะ
นะครับทั้งเรื่องของการใช้ประสิทธิภาพที่ดีในการใช้พื้นที่ดินนะครับใช้น้ำอย่างมีประสิทธิภาพนะครับใช้เทคโนโลยีนวัตกรรมและองค์ความรู้และมาตรฐานเข้ามาเสริมกระบวนการผลิตนะครับแล้วก็เชื่อมโยงตลาดให้เกษตรกรสามารถจำหน่ายผลิตผลได้ในราคาที่ดีตรงนี้ก็จะมีโครงการต่างๆเกิดขึ้นมากมายนะครับมีโมเดลต่างๆ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ผมยกขึ้นมา อันเดียวก็คือชัยนาทโมเดลซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการที่สำคัญนะครับชัยนาทโมเดลก็จะอยู่บนพื้นฐานของจังหวัดชัยนาท
ค่ะ
นะครับซึ่งเป็นจังหวัดที่เป็นแหล่งเพาะปลูกข้าวที่สำคัญโดยเฉพาะอย่างยิ่งการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวที่มีคุณภาพดีเพราะนั้นเรื่องของข้าวก็จะเป็นกลไกสำคัญอันหนึ่งในการพัฒนาชัยนาทโมเดลนะครับในขณะเดียวกันการที่จะเพิ่มรายได้ให้เกษตรกรตามที่ตลาดต้องการ
ค่ะ
นะครับก็จะมีการส่งเสริมพัฒนาสินค้าเกษตรตัวใหม่ๆยกตัวอย่างเช่นเรื่องของการส่งเสริมการเลี้ยงโคเนื้อโดยการปลูกหญ้าในพื้นที่ที่เดิมมันจะปลูกข้าวแล้วก็แบ่งพื้นที่บางส่วนมาปลูกหญ้าเพื่อเลี้ยงสัตว์แล้วก็เอาตรงนั้นมาเลี้ยงโคเนื้อเพราะนั้นโคเนื้อก็จะเป็นสินค้าเกษตรเป้าหมายหนึ่งในชัยนาทโมเดลคู่กับโครงการอื่นๆในชัยนาทโมเดลนะครับซึ่งวันนี้เราอาจจะมาโฟกัสกันที่เรื่องของการเลี้ยงโคเนื้อครับ
ค่ะ ทราบในส่วนของที่มากันแล้วค่ะขออนุญาตให้ท่านเล่าถึงแผนงานให้ฟังหน่อยค่ะว่าทางมกอชเรามีการดำเนินการเรื่องของแผนงานของชัยนาทโมเดลยังไงบ้างคะ
ครับมกช.เองในฐานะที่เป็นหน่วยงานทางด้านของมาตรฐานสินค้าเกษตรนะครับซึ่งเราจะรับผิดชอบทั้งการกำหนดมาตรฐานซึ่งเป็นเกณฑ์ให้เกษตรกรนำไปปฏิบัติรับผิดชอบในการที่จะเอามาตรฐานนั้นไปสื่อสารไปถ่ายทอดส่งเสริมให้เกษตรกรปฏิบัตินะครับรวมทั้งจัดระบบการตรวจสอบรับรองมาตรฐานเพื่อเชื่อมโยงไปยังตลาดได้
ค่ะ ค่ะ
ครับซึ่งตรงนี้เองทางมกช.ก็เลือกที่จะดำเนินการเพื่อตอบรับกับแผนงานในชัยนาทโมเดลสินค้าเกษตรตัวหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของโคเนื้อซึ่งทางมกช.เองได้กำหนดมาตรฐานที่เกี่ยวข้องกับโคเนื้ออยู่หลายๆฉบับนะครับฉบับหนึ่งที่สำคัญก็คือมาตรฐานการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีหรือที่เรียกว่า GAP
ค่ะ
ฟาร์มโคเนื้อซึ่งจะเป็นกฎเกณฑ์วิธีการปฏิบัติในการเลี้ยงตั้งแต่ตัวลักษณะของฟาร์มสถานที่ตั้งแหล่งอาหารแหล่งน้ำการดูแลสุขภาพแล้วก็คุณภาพเพื่อให้มั่นใจว่าเนื้อโคที่ได้จากฟาร์มโคเนื้อนี้จะมีทั้งคุณภาพมีความปลอดภัยแล้วก็ทำให้เกิดสุขภาพที่ดีของโคด้วยในขณะเดียวกันมาตรฐานอื่นๆที่สำคัญที่ประกอบกันก็คือมาตรฐานเรื่องของหญ้าเลี้ยงโคเนื้อนะครับเรามีมาตรฐานการปฏิบัติที่ดีสำหรับการผลิตหญ้าแพงโกลาซึ่งเป็นหญ้าชนิดหนึ่งที่มีความสำคัญใช้เป็นอาหารสัตว์นะครับแล้วก็มีมาตรฐานเกี่ยวกับเรื่องอาหารสัตว์ฉบับอื่นๆด้วยนะครับทั้งหมดนี้ก็จะนำมาเข้าสู่แผนในการถ่ายทอดมาตรฐานไปยังเกษตรกรต่อไปครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็คือแสดงว่าเราไม่ได้มีการวัดมาตรฐานตอนที่เป็นปลายทางแต่เรามีการไปดูตั้งแต่จุดเริ่มต้นตั้งแต่การปลูกการให้อาหารถูกต้องไหมคะท่าน
ตรงนั้นสำคัญมากครับเพราะว่าผลผลิตจะดีได้ยกตัวอย่างเช่นโคเนื้อจะมีคุณภาพมาตรฐานที่ดีได้จริงๆเริ่มมาตั้งแต่อาหาร
ค่ะ อืม
สัตว์นะอาหารโคเนื้อหญ้าที่เลี้ยงโคเนื้อที่มีคุณภาพดีนะครับแล้วมาถึงการจัดการฟาร์มที่ดีแล้วสุดท้ายถึงจะได้คุณภาพของเนื้อโคที่ดีครับ
ค่ะ ค่ะ พูดถึงในเรื่องของฟาร์มโคเนื้อค่ะท่านอย่างที่ท่านบอกว่าทางมกอชเองก็มีการให้ความสำคัญในเรื่องของการยกระดับให้เป็นเกษตรมูลค่าสูงอันนี้นี่มีความสำคัญยังไงบ้างคะท่าน
ครับตรงนี้ความสำคัญที่ทำอย่างไรเราจะมีอาชีพนะครับหรือว่าการดำเนินการทางการเกษตรที่ดีให้กับเกษตรกรคำว่าดีในที่นี้ก็คือต้นทุนไม่สูงนะครับเลี้ยงผลิตผลแล้วได้ผลิตผลที่ดีแล้วก็มีราคาตัวผลิตผลที่ดีสร้างรายได้ให้เกษตรกรได้ดีโคเนื้อก็เป็นสินค้าหนึ่งที่เข้าเกณฑ์ต่างๆเหล่านี้เพราะนั้นถ้าการเลี้ยงในลักษณะที่เราเลี้ยงแบบปลูกหญ้าแล้วก็ใช้หญ้านั้นเลี้ยงโคนะครับไม่ใช่การเลี้ยงแบบโคขุนที่ไม่ต้องซื้ออาหารจากภายนอกเข้ามานะครับเพราะนั้นต้นทุนจะไม่สูงเลี้ยงแล้วได้ผลิตผลที่ดีได้ปริมาณเยอะในขณะเดียวกันโคก็จะออกลูกทำให้สามารถมีลูกโคที่จะมาเพิ่มจำนวนขึ้นได้เรื่อยๆนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือราคาขายของเนื้อโคนะครับที่ปัจจุบันถือว่าเป็นเนื้อสัตว์ที่มีราคาสูงสุดเมื่อเปรียบเทียบกับเนื้อสัตว์ชนิดอื่นเพราะนั้นตรงนี้เข้าปัจจัยหมดที่จะเป็นสิ่งที่จะเสริมอาชีพและสร้างรายได้ที่ดีให้กับเกษตรกรได้ทางมกช.ก็เข้ามาสนับสนุนนโยบายตรงนี้นะครับโดยการเอามาตรฐานที่เรากำหนดไว้ก็คือมาตรฐานการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีหรือ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
GAP สำหรับฟาร์มโคเนื้อเนี่ยเอามาส่งเสริมเกษตรกรเพื่อให้มั่นใจว่าเมื่อเขาเลี้ยงแล้วนะสุดท้ายเขาจะได้เนื้อโคที่มีคุณภาพมาตรฐานตามที่ตลาดต้องการ
ก็คือถือว่าเรื่องของมาตรฐานสินค้าพอเรามีการเข้ามาส่งเสริมแน่นอนว่ามันจะทำให้มูลค่าที่ดีอยู่แล้วเนี่ยคาดหวังว่าจะสูงขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ครับเพราะนั้นตรงนี้พอเข้ามาดำเนินการนะครับก็เริ่มตั้งแต่ปี
ค่ะ
2567 นี้เมื่อกุมภาพันธ์ 2567 ก็ได้ไปดำเนินการจัดฝึกอบรมให้ความรู้กับเกษตรกรตามมาตรฐาน GAP ฟาร์มโคเนื้อซึ่งก็มีเกษตรกรผู้เลี้ยงโคเนี่ยสนใจหรือแม้กระทั่งผู้ที่มีความคิดสนใจอยากจะเลี้ยงโคนะครับเข้ามารับการอบรมเยอะมากนะครับประมาณ 170 กว่าคนซึ่งก็พอเราอบรมใน step แรกเสร็จแผนก็คือ step 2 ประมาณเดือนพฤษภามิถุนาจะเข้าไปให้คำปรึกษาแล้วก็จัดทำต้นแบบนะครับสำหรับเกษตรกรกลุ่มที่มีความพร้อมเพื่อดำเนินการเข้าสู่มาตรฐานแล้วก็วางเป้าหมายว่าภายในปลายปีเขาจะเข้ามาสู่กระบวนการขอการรับรองมาตรฐานได้ครับ
ค่ะ เห็นว่าไม่ได้มีแค่การดูแลเรื่องของฟาร์มใหญ่ๆใช่ไหมคะสำหรับรายเล็กเราก็มีการดูแลอย่างทั่วถึงใช่ไหมคะท่าน
ใช่ครับเพราะว่ามาตรฐานนี้ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นรายใหญ่นะครับ
ค่ะ
ยิ่งเป็นรายเล็กเนี่ยจะเข้าเป้าหมายของกระทรวงเลยนะครับสมมติว่าเกษตรกรอาจจะเป็นอาชีพเสริมก็ได้นะเกษตรกรอาจจะปลูกข้าวอยู่เขาแบ่งพื้นที่ครึ่งหนึ่งหรือพื้นที่ส่วนหนึ่งมาปลูกหญ้ามีคอกให้ตัวโคเนี่ยได้เลี้ยงแล้วก็มีหญ้าให้กินต้นทุนไม่มากเลยมีโคสัก
ค่ะ
4-5 ตัวนะครับก็สามารถดำรงชีพและมีรายได้ที่เลี้ยงตัวเองได้ดีเลยครับ
เห็นในเรื่องของรายละเอียดโครงการน่าสนใจแบบนี้มีแผนการในอนาคตจะมีการขยายไปพื้นที่อื่นๆหรือว่ามีโครงการที่จะมีรายละเอียดเพิ่มเติมยังไงบ้างไหมคะท่าน
ครับคือปีหน้าตามแผนเราก็จะต่อยอดขึ้นไปนะครับจากปีนี้ที่บอกว่าจะทำเป็นกลุ่มต้นแบบ นะครับซึ่งในปีแรกอาจจะยังมีผู้เข้าร่วมยังไม่เยอะนักในส่วนที่มีความพร้อมนะครับเพราะนั้นปีหน้าเราก็จะเริ่มจากที่ชัยนาทก็จะขยายไปยังกลุ่มอื่นๆจากที่มีผู้เข้าอบรมถึง170กว่าท่าน
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็พยายามจะขยายไปยังผู้ที่ปีนี้ยังไม่พร้อมนะครับให้มีเอามาตรฐานไปใช้เพื่อเข้าสู่การรับรองให้มากขึ้น
ค่ะ
นะครับและเช่นเดียวกันเมื่อโมเดลชัยนาทมีการประเมินผลว่าสำเร็จและก็เกิดประโยชน์อย่างชัดเจนก็จะนำไปขยายผลไปยังจังหวัดอื่นๆนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งจังหวัดที่มีรูปแบบการดำเนินการของเกษตรกรที่คล้ายคลึงกันนะครับเอาไปปรับใช้เพื่อให้การส่งเสริมอาชีพทางด้านการเลี้ยงโคเนื้อที่ได้มาตรฐานเนี่ยขยายผลมากขึ้นในขณะเดียวกันนอกเหนือจากเรื่องของโคเนื้อก็จะมีโครงการที่จะดำเนินการตอบสนองต่อชัยนาทโมเดล
ค่ะ ค่ะ
อีกบางโครงการยกตัวอย่างเช่นกลุ่มเกษตรกรที่ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดี
ค่ะ
นะครับเราจะเข้าไปส่งเสริมการจัดระบบการควบคุมการผลิตแบบกลุ่มนะครับหรือที่เขาเรียกว่าระบบ ICS นะครับ Internal Control System เพื่อช่วยให้เกษตรกรที่รวมกลุ่มกันเนี่ยผลิตได้อย่างมีคุณภาพมีการช่วยเหลือสนับสนุนซึ่งกันและกันจะทำให้กลุ่มผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวเนี่ยมีคุณภาพและมีประสิทธิภาพการผลิตที่ดีขึ้นรวมทั้งโครงการอื่นๆอย่างเช่นการเข้าไปส่งเสริมเกษตรกรที่มีศักยภาพสูงนะครับให้มีความพร้อมที่จะก้าวขึ้นมาอีกระดับหนึ่งก็คือเป็นผู้ประกอบการด้วยนอกจากการทำการเกษตรเฉยๆจะมีการแปรรูปมีการจำหน่ายการที่เป็นผู้ประกอบการก็ทำให้เขามีรายได้ที่มั่นคงแล้วก็ก้าวหน้ามากขึ้นครับอันนี้ก็เป็นหลายๆโครงการของมกช.ที่จะเข้าไปตอบสนองต่อชัยนาทโมเดลครับ
ค่ะ สุดท้ายนี้ค่ะท่านมีอะไรอยากจะฝากถึงพี่น้องเกษตรกรถึงโครงการนี้เชิญเลยค่ะ
ครับฝากถึงเกษตรกรนะครับว่าถ้าจะดำเนินการเพื่อให้ได้รายได้ที่ดีนะครับตอบรับกับนโยบายของรัฐบาลที่ว่าตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้ก็แนะนำว่าในองค์ความรู้ในนวัตกรรมต่างๆรวมทั้งเรื่องของมาตรฐานที่เราจะนำเข้าไปเผยแพร่ไปส่งเสริมนะครับถ้าท่านนำเรื่องของมาตรฐานองค์ความรู้เนี่ยไปปฏิบัตินะครับจะทำให้เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตของท่านและทำให้ผลิตผลของท่านเนี่ยตอบสนองต่อความต้องการของตลาดและเพิ่มรายได้ให้ท่านด้วยครับ
ค่ะเห็นไหมคะคุณผู้ชมคะเรื่องของนโยบายของภาครัฐเองนะคะพยายามที่จะออกนโยบายต่างๆเพื่อที่จะมาดูแลพี่น้องเกษตรกรในหลากหลายด้านนะคะเพราะฉะนั้นแล้วฝากติดตามกันด้วยสำหรับ China Model ส่วนในครั้งหน้าจะมีโครงการอะไรที่น่าสนใจฝากติดตามกันด้วยนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านพิสารพงษาพิษเป็นอย่างสูงค่ะที่มาร่วมพูดคุยในวันนี้นะคะขอบพระคุณมากค่ะ
เพียงแค่คุณผู้ชมติดตามรายการเกษตรกรยิ้ม เรื่องการเกษตรก็จะไม่ยากอีกต่อไปแล้วนะครับ ติดตามรายการของเราได้ทุกวันจันทร์และวันอังคารเวลาบ่าย 3:20 น.ทางช่องอมรินทร์ทีวี HD กดหมายเลข 34 วันนี้รายการเกษตรกรยิ้มต้องลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ
ยิ้ม เกษตรกรยิ้ม เกษตรกรยิ้ม รอยยิ้มของเกษตรกร วันนี้วันใหม่ ที่มันสดใสเพลิดเพลิน จะเที่ยวชิมช็อปก็เชิญเพราะอยู่กับเกษตรกรรุ่นเก่า ความรู้ดอกเด็ดเคล็ดลับเอามาบอกต่อให้คนรู้กัน
Amarin Tiwi.